หนิง ปณิตาฝากข้อความถึงโยเกิร์ตน้องสาวที่รัก จากกรณีที่กำลังเป็นประเด็นดังมากสำหรับพีเคปิยวัฒน์กับโยเกิร์ตณัฐชา ได้ออกมาชี้แจงและเปิดใจว่าทั้งคู่นั้นได้หย่ากันเรียบร้อยแล้ว และทั้งคู่นั้นก็ได้ไปเคลียร์ใจในรายการ คุยแซ่บโชว์ที่ผ่านมาล่าสุด หนิง ปณิตาได้โพสต์ถึงโยเกิร์ตผ่านทางอินสตาแกรม โดยได้ระบุข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่า อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ มันเป็นโอกาสใหม่ที่จะสร้างสิ่งที่คุณต้องการ ถึงเวลาที่คุณจะมีความสุขอีกครั้ง ด้านโยเกิร์ตก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่า Thank you so much sister ท่ามกลางชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาส่งกำลังใจให้กันเพียบ